หนึ่งเดียวในเมืองไทย พระเกจิอาจารย์อาวุโส อายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ศิษย์เอกหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ รูปสุดท้ายที่ยังดำรงธาตุขันธ์ หลวงปู่ทองพูลเขมะเปโม วัดถ้ำจำปาทองจังหวัดราชบุรี ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เริ่มบรรพชาเป็นสามเณร ร่ำเรียนพุทธาคม และอุปถากรับใช้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ตั้งแต่อายุ เก้า ปี จนถึงอายุ สามสิบเอ็ด ปี รวมระยะเวลากว่า ยี่สิบสอง ปี จนหลวงพ่อสดถึงแก่มรณภาพ หลังจากนั้นหลวงปู่ทองพูลท่านได้เข้าไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เจ้าคุณอินวัดยาง เจ้าตำรับวิชากระสุนหลง นโมหัวช้าง ไม้สแกตาบอด และเข้าไปศึกษาวิชา สายหลวงพ่อกุลวัดพระนอน ตำรับวิชาตะกรุดมายราบสะกดทับ และวิชาด้านคงกระพันชาตรีต่างๆ จากหลวงพ่อม่วง ศิษย์เอกหลวงพ่อกุลวัดพระนอน และเอาร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่ออบ วัดถ้ำแก้ว เจ้าของวิชาชาตรี ตีไม่แตก และหลวงปู่ทองพูลท่านยังมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่ออบ ร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวง วิชาณปัตตลอด วิชามหาอุดคงกระพันชาตรี จากหลวงพ่อจางวัดเขื่อนเพชร ผู้ซึ่งเป็นลูกผู้พี่ของท่าน ศึกษาวิชากับหลวงพ่อพิมพ์ หลวงพ่อมาลัยมาลโย วัดหุบมะหล่ำ เจ้าของวิชาเข็มทอง สมัยที่หลวงพ่อพิมพ์อยู่วัดทับใต้ และหลวงพ่อพิมพ์ท่านยังเมตตาฝังเข็มให้กับหลวงปู่ทองพูล ศึกษาวิชาหลวงพ่อชมวัดดอนกอก ศิษย์ผู้น้องของหลวงพ่อกุลวัดพระนอน เจ้าของวิชาลูกสะกด หมากทุย และพระปิดตาคุกลัก ร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่อผินวัดโพกรุ วิชาคงกระพันแคล้วคลาด โดยที่หลวงพ่อผินเป็นเพื่อนสนิทของโยมพ่อหลวงปู่ทองพูล ร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่อเทพ วัดถ้ำนรงค์ วิชา มหาเมตตา เนื่องจากหลวงพ่อเทพ ท่านเอ็นดูหลวงปู่ทองพูลตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย ร่ำเรียนวิชาสายหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เจ้าตำรับวิชา โพธิสัตว์บารมีสิบทิศ วิชาสาริกาลิ้นทอง จากหลวงพ่อเวก วัดศาลาหมูสี ศิษย์เอกหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เรียกได้ว่าหลวงปู่ทองพูลนั้น ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่อง ร่ำเรียนวิชาอาคมมาทุกแขนง เก่งไม่เป็นสองรองใครครับ หลวงปู่ทองพูลท่านโด่งดังมานานแล้วนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีให้การเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมาก วัตถุมงคลของหลวงปู่ทองพูลนั้น มีประสบการณ์บ่อยเป็นที่ประจักษ์แก่ลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่เคารพศรัทธา วันนี้วาระดีได้เจริญมาบรรจบ อายุครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ทางวัดจำปาทองได้จัดสร้างวัตถุมงคลที่ระลึก ฉลองอายุวัฒนมงคล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี หลวงปู่ทองพูลเขมะเปโม รุ่นเจริญพรบน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เพื่อสมทบทุนจัดตั้งเป็นกองทุน รักษาธาตุขันธ์ของหลวงปู่ทองพูล เนื่องจากปัจจุบันท่านอาพาธอยู่บ่อยครั้ง ต้องขอรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอยู่ตลอด ร่วมบุญเช่าบูชาที่ลุ้นละ สามร้อย บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับสี่ลุ้น หนึ่งพัน บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ จำนวนการจัดสร้างต้องบอกว่าสร้างน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ สองพันสามร้อยสามสิบสาม เหรียญเท่านั้น สร้างน้อยอนาคตต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับ ท่านจะได้ลุ้นเนื้อเงินหน้ากากทองคำสามเหรียญ และได้ลุ้นเนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินอีกสี่เหรียญ และรายการพิเศษอื่นทั้งหมดกว่า ยี่สิบสาม รายการนะครับสำหรับพิธีพุทธาเทวาภิเษกพระรุ่นนี้ได้ปลุกเสกไปครบแล้วทั้งสองวาระนะครับ วาระที่หนึ่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนำฤกษ์โดยหลวงปู่ทองพูลเขมาเปโม วาระที่สอง อธิษฐานจิตปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยหลวงปู่ทองพูลเขมาเปโม พร้อมคณะสงฆ์วัดถ้ำจำปาทองนะฮะตามจริงแล้วนะครับหลวงปู่ทองพูลท่านปลุกเสกนะในพรรษา เก้า วัน เก้า คืนนะครับ รับประกันความเข้มขลังอย่างแน่นอนนะครับ เรียนคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดี และคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลทุกท่านนะครับ ท่านไหนอยากจะร่วมบุญใหญ่ทำบุญกับพระอริยสงฆ์อายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี เพื่อบำรุงรักษาธาตุขันธ์หลวงปู่ทองพูลเขมเปโม ให้อยู่เป็นมิ่งขวัญเป็นร่มโพธิ์ทอง แก่ลูกศิษย์ลูกหาตราบนานเท่านานครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ